สาม สอง
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขารามคำแหง หกสิบเก้า ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับรถคันแรกคันนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย ใครที่กำลังมองหารถคันแรกในการใช้งานค่ะ สามารถเลือก Mitsubishi Mirage คันนี้ได้เลย คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น Smart ค่ะ แล้วก็ทางโชว์รูมค่ะ Mitsubishi ค่ะ อาร์ เอ็ม เอ สาขารามคำแหง หกสิบเก้า มาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษถึง หนึ่งแสน บาทเลย ใครที่สนใจสามารถติดต่อกับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารับชมตัวรถกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งด้านหน้าของตัวรถกันเลย ด้านนี้มาพร้อมกับสัญลักษณ์ค่ะของ Mitsubishi ที่เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ยังมีการตกแต่งกระจังด้านหน้าให้ดูดีไซน์สปอร์ตค่ะ ด้วยความที่ใช้สีแดงค่ะ เป็นเส้นขีดสีแดงนะถึง สอง ชั้นค่ะ สี่ เส้นแบบนี้เลย กระจังด้านหน้าจะเป็น piano black สีดำเงาค่ะเฮ้ตกแต่งลวดลายดีไซน์ออกมาได้สวยมาก แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างค่ะ กับตัวชายกันชนด้านหน้าตรงนี้ ก็ทำรูปลักษณ์ออกมาให้เหมือนกับตัวสเกิร์ตที่ใส่ในตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ออกแนวสปอร์ต หรือว่าในรูปลักษณ์ต่างๆ อาจิว่าตรงนี้เขาทำเพิ่มมิติขึ้นมาให้ตัวรถดูน่าใช้งานนั่นเอง ทางฝั่งด้านหน้าก็จะมีช่องระบายความร้อนค่ะ ช่องรับลมจากฝั่งด้านหน้า ไปกันที่ไฟหน้าของตัวรถค่ะ กับตัว Mitsubishi Mirage รุ่น Smart ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะ ที่เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ค่ะไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉิน ตัวนี้จะเป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ แล้วก็ไฟ Daytime Running Light หรือไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ตัวโครมเขาก็จะทำออกมาแบบว่าเป็นดวงตาเล็กๆ ให้ดูโฉบเฉี่ยวนั่นเอง ด้านในจะเป็นโครเมียมด้วย แล้วมีการตกแต่งด้านข้างค่ะ ตัวโครมดูสวย ฝั่งด้านล่างตรงนี้กับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ ตัวไฟตัดหมอกจะเป็นหลอดแบบฮาโลเจนค่ะ แล้วก็มีการตกแต่งตัวคู่ไฟตัดหมอกค่ะ ตัวครอบดีไซน์สวยแบบนี้เลย สีดำ มาที่ด้านข้างของตัวรถกันค่ะ ทางฝั่งด้านข้างนะ ตัวล้อ นี่ลงมาเลย กับตัวยางค่ะ นี่ ยางที่ให้มาจะเป็นยาง Bridgestone นะ สเปคยางที่ให้ค่ะ หนึ่งเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกค่ะ ตัวล้อทำออกมาสวยเลยเป็นสี two-tone ค่ะ ดำปัดเงินแบบนี้ขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ นี่ขนาด สิบห้า นิ้ว ไปดูที่กระจกมองข้างกัน กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวตรงกลางมาให้ค่ะ หลังคาด้านบนสามารถมองเห็นได้เลย รถคันนี้สามารถจอดในพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดได้อีกด้วย สามารถใช้งานได้สะดวกสบายค่ะ ขับขี่ในตัวเมืองคล่องตัว แล้วก็จะไปตามต่างจังหวัดก็สามารถใช้งานแบบประหยัดน้ำมันได้ด้วย ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย มีช่องเสียบกุญแจกรณีที่เราต้องการ ตัวที่เราจะจอดล็อกจากฝั่งของผู้โดยสารได้เลยค่ะ ด้านข้างของตัวรถค่ะ มีตัวชายด้านข้างกันรอยกันกระแทกเวลาเราจะขึ้นเนินลูกระนาดแบบนี้ก็จะมีตัวกันรอยกันกระแทกให้สีดำค่ะ ฝั่งด้านบนตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่สองก็ให้มาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงด้านหลังตรงด้านนี้แล้วก็ทางฝั่งด้านล่างค่ะกับล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะยางบริดจสโตนทั้ง สี่ เส้นจากโรงงานมาให้สเปคยาง หนึ่งเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะด้านหลังให้มาเป็นดัมเบรกนะแล้วก็ที่สำคัญเลยช่วงล่างของเขาค่ะจะเป็นเหล็กกันโคลงนั่นเองก็สามารถขับขี่ใช้งานได้สะดวกค่ะหรือว่าจะใช้เป็นรถคันแรกก็ได้รถสำรองก็ได้ใช้สามารถเลือกการใช้งานได้ขับขี่คล่องตัวนะอาจีว่าแล้วก็มันประหยัดน้ำมันด้วยเป็นเป็นเครื่องยนต์สามสูบ ด้านหลังมีเสารับสัญญาณค่ะที่เป็นก้านสีดำมีสปอยเลอร์ด้านหลังสีเดียวกันกับตัวรถเลยไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี แล้วก็มีตัวก้านปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วย ไปมีตัวช่องเสียบกุญแจอ่ะตัวนี้สามารถอ่าล็อกรถได้ สัญญาณก็จะมีการแจ้งเตือนค่ะตรงนี้กุญแจอาจจะอยู่ในรถนั่นเองอ่าหรือว่าเปิดออนไฟไว้ สัญลักษณ์ของตัวมิราจค่ะไฟท้ายนี่ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ค่ะไฟฉุกเฉินจะเป็นหลอดแล้วก็ไฟถอยก็จะให้มาเป็นหลอดฮาโลเจนค่ะ นี่เปิด นี่สามารถเก็บของได้นะเห็นแบบนี้แล้วหาที่จอดรถให้ได้ง่ายแล้วยังมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ที่ให้เราสามารถใช้งานพื้นที่ห้องสัมภาระด้านท้ายได้แล้วก็สามารถพับเบาะของผู้โดยสารแบบ หกสิบ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่ของขนาดห้องสัมภาระท้ายได้ค่ะ มี นี่มีแบ่งให้สอง สองช่องแบบนี้เลย ข้างล่างมีอีกนะ อ่าข้างล่างมีอีกข้างบนมีอีกค่ะถ้าจะให้นั่งก็นั่งได้สะดวกสบายค่ะ เวิร์บ นี่เลย แล้วก็มีช่องกันของหล่นให้ด้านท้ายของตัวรถค่ะทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นด้านท้ายขนาดใหญ่ เป็นชิ้นเดียวกันกับตัวรถเลยนะแล้วก็ด้านหลังดูดูดีไซน์สปอร์ตด้วยถ้าเราเติมเสริมแต่งให้ตัวรถนะถือว่าดูสวยแล้วก็เท่ด้วยค่ะนี่มีตัว diffuser ด้านหลังให้ กล้องช่วยถอยจอดด้านหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองด้านในกันดีกว่า ปึ๊บนี่ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ก็ให้มาเป็นเบาะผ้าด้วย แล้วก็จะมีตัวเบาะหนังเสริมเข้ามาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ก้าวมาอึ๊บอึ๊บ อึ๊บนี่ก้าวเข้ามาด้านในนั่งได้เลยค่ะ นั่งได้สะดวกสบายนะ ตอนนี้ก็คือเป็นการใช้งานที่เราสามารถเอื้อมมือได้เห็นไหม นั่งได้ใช้งานพื้นที่ใช้สอยห้องโดยสารได้สะดวกเลยค่ะ legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชน นี่มีตัว belt ให้ด้านหลังแล้วก็เวลาจะนอนก็นอนได้สะดวกค่ะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขาทำออกมาเป็นเบาะหนังแนวราบนั่นเอง แล้วเวลาพับเบาะนะ เพิ่มการใช้งานได้สะดวกด้วย นี่นั่งได้สะดวกสบายแบบนี้เลยค่ะ ไปที่ฝั่งประตูด้านข้างกันดีกว่า เบาะให้มาดีนิ่มด้วย ถ้าเป็นคนที่ใช้รถแบบอาจิอยู่แล้วอะต้องใช้เบาะที่เป็นแบบและราบนะ เพราะว่าเวลานอนอะต้องใช้พื้นที่ในการนอนแล้วก็ไม่ได้ปวดหลังด้วย ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีเงิน มีที่เท้าแขนเป็นลาย Kevlar นั่นเองค่ะให้มาเป็นลาย Kevlar นะ ไป มาดูทางฝั่งของผู้โดยสารกันไหมด้านหน้า ทางฝั่งด้านนี้อาจจะได้มองเห็นง่ายๆด้วย นี่ค่ะ ถ้าเป็นทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้า ตัวเบาะที่ให้มาก็จะเป็นเบาะหนัง มีเส้นตัดสีเทา แล้วก็ยังมีพื้นที่ภายในห้องโดยสารที่สามารถนั่งได้สะดวกสบายค่ะ นี่อึบนี่อึบอ่าปึ๊บนี่ ฝั่งด้านหน้ามีช่องวางของให้ มีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือให้ ที่บังแดดให้มาทางฝั่งผู้โดยสารก็จะเป็นกระจกในการใช้งานค่ะ ดูฝั่งด้านนี้กัน นี่ ที่เท้าแขนกับตัวเปิดให้มาเป็นโครเมียมค่ะ เป็นเงาแวบๆแบบนี้เลย ประตูด้านข้าง ชิ้นนี้นะ กับชิ้นที่เท้าแขนจะเป็นผ้าสีดำค่ะ มีที่วางมือเป็นลาย Kevlar พร้อมปุ่มกดกระจกด้วย ช่องวางขวดน้ำ ช่องวางของด้านข้าง ขึ้นลงได้สะดวกค่ะ ใครที่เน้นใช้รถต้องการพื้นที่ใช้สอยแบบจำกัด ก็ตัว Mitsubishi Mirage ก็เป็นตัวตอบโจทย์อีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันค่ะ ใครที่สนใจตอนนี้มีข้อเสนอสุดพิเศษถึง หนึ่งแสน บาทเลย มาได้ที่โชว์รูม Mitsubishi Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ รามคำแหง หกสิบเก้า ค่ะ ฝั่งทางด้านคนขับตรงนี้มีสัญลักษณ์ของกุญแจอัจฉริยะมา ฝั่งด้านซ้ายเป็นช่องเสียบกุญแจ ตรงด้านนี้ก็จะมีตัวกุญแจ keyless มาให้ เพราะว่าด้านในมีปุ่ม push start นั่นเองค่ะ ครับ มา นี่ด้านนี้ตัวเปิดจะเป็นสีเงิน พร้อมกับที่วางแขนเป็นลาย Kevlar ค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับ เป็นผ้าด้านบนแล้วก็ที่เท้าแขนด้วย มีช่องวางขวดน้ำให้ช่องวางของด้านข้างค่ะ ก้าวไปดูด้านในกันอึ๊บ มันจะเป็น มีสัญญาณแจ้งเตือนนะ อาจิเปิดอ่าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ มันจะได้ไม่มีการแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะ อึบอ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ทางฝั่งของตัวเบาะค่ะ ด้านคนขับตรงนี้ปีกด้านข้างค่ะ จะเป็นหนังนะ ตรงส่วนที่รับกับสะโพกตรงด้านนี้จะเป็นผ้าค่ะ มีการใช้งานของตัวลายผ้าที่เป็นสีดำแล้วก็การเดินด้ายด้านในที่เย็บจากทางด้านในขึ้นมาเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นแบบแมนนวลปรับเอนได้ ปรับเลื่อนเดินหน้าได้ค่ะ นี่เลื่อนได้สะดวกสบาย แล้วก็พวงมาลัย ตรงนี้จะเป็นแบบสามก้าน ตัวนี้เป็นแบบใช้งานได้สะดวก มีการตกแต่งพวงมาลัยเป็น piano black สีดำเงาค่ะ ทิศทางการใช้งาน อึบ ปรับได้สองทิศทาง ดันลงแล้วก็ดันขึ้นค่ะ แล้วก็ล็อกเก็บได้เลย ฝั่งทางด้านขวามีอันนี้มาให้ ช่องปรับอากาศเป็นเป็นแบบกลมๆนะ มีตัวระบบเปิดปิดการใช้งานตัวกันชนด้านหน้าด้วย ป้องกันการชนด้านหน้าแบบตรงนะ ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ สามารถพับแบบไฟฟ้าได้เลย กดปุ่มปิดแบบไฟฟ้า ปรับแบบไฟฟ้าได้เลยค่ะ ทางฝั่งด้านล่างมีสองตำแหน่งที่จะให้ดูก็คือทางฝั่งของด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ แล้วก็ด้านล่างถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ เปิดด้านนี้นะ นี่ก็คือตัว Mitsubishi ค่ะ Mirage ในรุ่น Smart นั่นเอง ใครที่สนใจก็มาที่โชว์รูม Mitsubishi อาร์ เอ็ม เอ สาขารามคำแหง หกสิบเก้า ได้เลยค่ะ และเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ จึ๊บ ไปกันเลยค่ะ